เราก็ได้วัตถุดิบมานะครับ เป็นไก่บ้านนะครับ กับเครื่องนะครับ จะมาทำ ไก่ใต้น้ำนะครับ สูตรใหม่นะครับ ใช้หม้อแรงดันพิเศษนะครับ อุปกรณ์ก็ได้มาใหม่ ก็ จะทดสอบดูนะครับ ติดตามไปนะครับ ไก่บ้านตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ ก็จะทำให้ชิมกันนะครับ ครับหลังจากที่เราไป ทำความสะอาดไปล้างนะครับ ไปสับไก่มานะครับ นี่นะครับ มันเหลืองอลามเลยนะครับ ก็จะทำ นี่ครับหม้อแรงดันนะครับ หม้อนี้นะครับ เป็นหม้อแรงดันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำไก่ใต้น้ำกันนะครับ สูตรใหม่ พริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกก็ เผ็ดก็ชอบเผ็ดก็ใส่ไป ใครไม่เผ็ดก็ น้อยหนึ่งลดลง นะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียม อ๋อใบมะกรูดต้องต้องใส่ที่หลังนะครับ นี่นี่นะครับ มีแค่นี้นะครับแล้วเราจะไปปั่น หรือตำนะครับ สูตรบ้านๆนะครับ ไม่ ไม่หรูหรานะครับ อิงสูตรบ้านๆนะครับ ติดตามนะครับ ครับเราจะมา ปรุงเครื่องปรุงกันนะครับ อ่าตอนนี้ก็ อ่าเป็นซอส ซอสหอยนะครับ โอเคประมาณ สามช้อนนะครับ น้ำปลา อืมเบาๆหน่อย นะครับ แล้วก็มี ซอสฝาเขียว นะครับ แล้วก็ ชูรสนะครับ ก็มี คนอร์ สักครึ่งก้อนนะครับ แค่นี้ก็จบแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะคนเข้ากัน นะครับ พอคนเข้ากันเสร็จนะครับ เราก็จะ เอามา คลุกใส่ไก่ นะครับ เราก็จะเอาไปใส่หม้อแรงดันเราแล้วนะครับ ไม่ยากนะครับ สูตรบ้านๆนะครับ นี่นะครับ แล้วติดตามไปนะครับ ติดตามครับ ก็จะโรยใบมะกรูดนะครับ หม้อแรงดันก็คือ ไม่ต้องใส่ให้แน่นนะครับ ใส่ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหม้อ นะครับ ทีนี้เราก็จะปิดนะครับ เดี๋ยวติดตามไปนะครับ ติดตามไปครับ ติดตามไปครับ นี่นะครับ เราใช้เตาถ่านนะครับ ทำแบบบ้านๆนะครับ ก็เนี่ย ตั้งเลยนะครับ ติดตามไป ครับ เริ่มเดือดแล้วครับ ก็ รออีกประมาณ สี่สิบห้านาทีนะครับ เพราะว่า เราใช้เตา เตาถ่าน นะครับ ในการทำ ครับ ก็ รอชมนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า โบไว้แล้วนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับผม เดี๋ยวเราจะตัก ใส่ถาดนะครับ ติดตามครับ ก็เสร็จ เรียบร้อยนะครับ สำหรับไก่ใต้น้ำ ใช้หม้อแรงดันนะครับผม ก็จะเป็นไก่บ้าน นะครับ มีไข่ด้วยนะครับ เนื้อ จะยุ่ยไม่ยุ่ยนะครับ ลองชมดูนะครับ สี่สิบห้านาทีนะครับ ละมุนเลย สุดยอด อืม ร่อนเลย เนื้อร่อนเลยครับ กับข้าว นะครับร่อนเลย ยอดเลยครับ เข้มข้นดี มีน้ำขลุกขลิกนิดนึง นะครับ อืมลืมบอกไป พอสุดท้ายเนี่ย เราใส่ใบกะเพรา แล้วก็โรยด้วยต้นหอม นะครับโรยต้นหอมมันจะมีหอม นะครับ สูตรนี้สุดยอด นะครับ ก็พริกไทยป่นโรยสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ อร่อยเลยสูตรนี้ หอม มันอบ อยู่ในหม้อไม่มี นี่เลยมันออกไม่ได้ครับร้อนหอม แล้วเนื้อมันร่อน กระดูกร่อนเลย สี่ห้านาที คลายนะ นี่เป็น ตีนไก่นะร่อนเลย ร่อนเลย กินบะเริ่ม เนี่ยร่อนเลยครับ ง่ายๆเลย กินง่าย อร่อยครับอร่อยแน่นอนสูตรนี้นะครับ ไม่ต้องไปทำ เยอะแยะมากมายใส่ตามที่ ป๋าบอกนะครับมันเป็นสูตรบ้านๆอร่อย นะครับ นี่คือสูตรไก่ใต้น้ำนะครับบ้านๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ทาน ให้ชมแล้วนะครับชิมแล้ว สุดยอด ก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กด subscribe ให้ป๋าพาชิมด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาด ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ